สบายดี วันนี้ก็มาพบพ้อกับสาวบ้านนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้มีเมนูกวนหมากม่วง หมากม่วงกวนเนาะ มาติดตามกันเลย เดี๋ยวนี้มันกำลังได้เนื้อแล้วเนาะ กำลังได้น้ำได้เนื้อแล้ว กำลังได้แล้ว อันนี้เอิ้นว่าหมากม่วงกวน กำลังสิได้แล้วนี่เนาะ เนื้อกำลังแข็งขึ้นแล้วเนี่ย วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากเนาะ มีแต่เฮาเอาเนื้อหมากม่วงสุก เฮามา เอาแต่เนื้อสุกมันมาคั่ว คั่วใส่ไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ เรื่องรสชาติเติมเต็มได้ตามต้องการเนาะ เติมรสชาติหวานมัน ใส่มะพร้าวน้ำตาล ลูกสาวหลานสาวข่อยมีแต่ผู้งามๆ บัดนี้ แม่ครัวกวนหมากม่วง สบายดีนะลูก
สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดีน้องอุ้มอิ๋มจ้า
สบายดี
มื้อนี้มากวนหมากม่วง มากินกวนหมากม่วงนำเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อน บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบาย
บาย